วันนี้มีรถเข้าใหม่มา สอง คันนะครับ คันแรกผมได้รีวิวไปแล้วนะครับ เป็นตัว Eco Sport นะครับ รุ่นต่อมาก็จะเป็น Honda City นะครับ เป็นสีที่ขายดีอีกสีหนึ่งนะครับ เป็นรถสีเทานะครับ เป็นปี สองพันสิบสาม หนึ่งจุดห้า ตัว S นะครับ ผ่อนสบายมากเลยนะครับ เพียงเดือนละ ห้าพันสามร้อย บาทนะครับ ฟรีค่าจัดค่าโอน ฟรีค่าประกันนะครับ ฟรีทุกอย่างแล้วนะครับ ราคาเสนอขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ อันนี้คือฟรีทุกอย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพความสวยงามของรถคันนี้กันครับ เป็นรถ Honda City นะครับ สี เป็นรถสีที่ขายดีสีหนึ่งเลยนะครับ ทะเบียน แปดแปดศูนย์หก นะครับ ดูสภาพสีของภายนอกนะครับ สีคือสวยมากนะครับ ยางรถยนต์เดี๋ยวทำการเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ อันนี้ลองดูสภาพก่อน มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้สองจุดนะครับ เป็นรถคันนี้เป็นตัว วีเทค แล้วนะครับ ลองดูสภาพสี สีคือสวยมาก ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมนะครับ การันตีเลยนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของการดูแลก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ก็คือคันนี้ผมตรวจเช็คสภาพช่วงล่างให้แล้วนะครับ เปลี่ยนช่วงล่างให้ใหม่เกือบหมดเลย เพราะตอนแรกมาเข้าเต็นท์มาคือช่วงล่างหลวมนะครับ แล้วก็คือเปลี่ยนให้แล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนถ่ายให้นะครับ เรามาดูสภาพภายในกัน ภายในคือสวยมาก เป็นสีครีมนะครับ อ่า พวงมาลัย ตัวนี้เป็นรุ่น S นะครับ จะไม่มีตัว มัลติฟังก์ชัน นะครับ แต่ราคาบอกเลยว่าถูกใจแน่นอนนะครับ อ่า นี่คือเบาะด้านหลังนะครับ รถทุกคันเลือกมากับมือนะครับ การันตีเลยว่าไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ เรียงสวย ทั้งสี่บานอยู่ครบครับ ถ้ามาซื้อกับเต็นท์ Olan Used Cars ครับ ก็คือจะตรวจเช็คสภาพก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับ แล้วก็รับประกันให้ลูกค้าหนึ่งเดือนนะครับ อืม มาสตาร์ทเครื่องกันแอร์ล้างให้แล้วนะครับ แอร์เย็น เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองแสนสอง นะครับ เลขไมล์ไม่ใช่ปัญหา ถ้ารถสภาพ ดูแลดีก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องยนต์ของ Honda City นะครับ น็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดนะครับ แก้มเดิมนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเบ้าหัวโช้คอะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ การันตีเลยว่าไม่มีชนหนักนะครับ แล้วก็ในเรื่องของด้านขวาของตัวรถเหมือนกันนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ รถทุกคันดูมากับมือนะครับ รอยรั่วซึมไม่มีนะครับ แห้งกิ๊บ รถทุกคันนะครับที่มาซื้อกับทาง Olan Used Cars ครับ การันตีคุณภาพได้เลยนะครับ ว่าไม่มีชนหนักและไม่มีน้ำท่วมนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการดูแลก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ก็คือตรวจเช็คสภาพก่อนส่งมอบให้ลูกค้าในเรื่องของเครื่องยนต์ช่วงล่างนะครับ อันไหนที่ไม่ดี ก็จะทำการเปลี่ยนให้ก่อนนะครับ แล้วก็ยางรถยนต์อย่างเช่นรถคันนี้ยางเสื่อมสภาพแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนรถ เอ้ย เดี๋ยวจะเปลี่ยนยางให้ทั้งสี่เส้นนะครับ ก็คือเปลี่ยนให้ฟรีนะครับ รถคันนี้ผ่อนเพียงเดือนละ ห้าพันสามร้อย บาทนะครับ รวมค่าจัดค่าโอนทุกอย่างแล้วนะครับ ค่าประกันภัยนะครับ ราคา ส 279,000 นะครับ รวมทุกอย่างออกรถฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับ ก็ยังไงถ้าใครสนใจติดต่อเข้ามานะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หก แปด นะครับ ซื้อรถกับ Olan Used Cars การันตีคุณภาพนะครับ